กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Aoey khumvit เทปแรก ของรายการใจฟูรู้เยอะ ผิดพลาดประการใดนะคะ ก็สามารถนะคะ คอมเมนต์ติชมกันได้นะคะ หรือจะเปลี่ยนชื่อรายการก็ได้ เพราะว่าเพิ่งคิดเมื่อกี้ รายการนี้เกิดจากความเครียดนะคะ เพราะวันๆเนี่ยสาวๆอย่างเรามักจะผ่านอะไรมามากมาย สิ่งที่ทำให้เราผ่านพ้นค่ำคืนอันแสนโหดร้ายนั่นคือการดูคลิป มาเรามาเริ่มกันเลย
คนแรกก็คือเปิดด้วยงานสากลกันเลย อือหือ อือหือ เฮ้ยเขาถ่ายให้หิมะมันตกอย่างนี้ได้ไงอ่ะ มันคือหิมะปลอมใช่ไหม แต่งานดีมากโอ้โหตา ตาเขาคือแบบ หิว
ตกหลุมรักกลางที่ลาน มองยังไงก็พัด
คือเขาน่ารักจังเลยอ่ะ ตาหวานมาก ก็ดีค่ะดีค่ะ
คำถามแรก ห้ามวนกลับไปดูคลิป รถเมื่อกี้สีอะไร
แต่งานดีมากโอ้โหตา
สภาพ
หัวถามว่าทำไมได้ยินเสียงเพลงนี้วนซ้ำหลายทีจัง <laughs> คนสวิตนะคะโอ้ดีจังเลย ต่อไปเรามางานเกาหลีบ้างนะคะ อ๋อ คนต่อยกัน คนต่อยกันโอ้ย ในเรื่องพระเอกมันเป็นอะไรนะ My Demon อันนี้พระเอกเป็น Demon นะคะ เป็น cover เป็นทรงคัง เป็นไงล่ะ สั่งหยุดเวลา โอ้โห แกหน้าตอนหยุดเวลาตลกมาก คือฉันไม่ได้บูลลี่เขานะ แต่แบบคือเขาก็หล่อแต่แบบ พอหยุดแล้วมันตลกอ่ะ มีคนนึงแอบหน้าเหมือนไอเนี่ย แพทริกอ่ะ The one you know เหมือนปะ โหแต่โดยรวมหล่อนะ ขอดูช่องทางทางธรรมชาตินิดนึงนะคะ อันนี้เป็นฟรีแลนซ์โมเดล โอ้โอ้ยมาแนว cover ทรงคังทั้งหมด คือเหมือนเป็น ฝาแฝดของทรงคัง น่ารักจังเลย วิแกเขาน่ารักมากเลยอ่ะ วิน่ารักจังเลยอ่ะ
ダメだね、ダメよ、ダメなのよ。
ดี รู้สึกจิตใจชุ่มชื้นชโลมจิตใจขึ้นมาบ้างแล้วเมื่อวันนี้จริงๆเกือบร้องไห้แล้วนะเพราะรู้สึกว่าแบบเจออะไรนานหนักหนามาเยอะมากจริง
น้ำตาจะไหล
คลิป3นะคะ เราจะพลาดสิ่งนี้ไปไม่ได้เลยนะคะ ก็คือนายแบบจีน บอกเลยว่าตั้งแต่เห็นชาวเอเชียเล่นกล้ามมาก็คือจีนนี่น่าจะทำได้แบบโหดสุดแล้ว เพราะแบบ ไม่รู้ว่าเรารู้สึกว่าทำได้ดีอ่ะ ขออนุญาตค่ะไป แกมันแน่นมากเลยอ่ะ ดี ไม่รู้จะพูดอะไรเลยอ่ะแต่ผู้หญิงบางคนจะไม่ชอบทรงนี้นะคะก็คือไหล่กว้างและเอวเล็กอะไรเงี้ย แต่นี่คือ ฉันจะพูดอะไรวะฉันพูดอะไรไม่ออกเลยโอ้โห แม่คะ แกมันมีประมาณแบบ6 ถึง 8 ลอนอะตรงหน้าท้องอะอุ๊ยฉัน stop ไว้ตรงนี้ได้ไหมเนี่ย คือสมัยก่อนตอนฉันยังเป็นเด็กหญิงอะมันจะมีการ์ตูนเรื่องหนึ่งชื่อมาเฟียที่รัก ใครรู้ก็คือ เราไม่เด็กแล้วนะคะคือพระเอกคือไหล่กว้างแล้วก็เอวแคบมันเป็นแบบว่าทรงแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ทรงอุดมคติในยุคนั้นนะคะซึ่งบางคนก็ยังเป็นแบบอันเนี้ยผู้หญิงบางคนอาจจะชอบบางคนอาจจะไม่ชอบแต่ว่าสำหรับเรารู้สึกว่าดีมันก็ดู healthy โอ้ เขาเล่นกล้ามเยอะจริงๆ ให้เขาค่ะให้เขา10 10 10แล้วแต่คนแต่ว่าอันนี้ชอบ แต่ว่าคือชอบหลายแบบเป็นคนแบบว่าไม่ติด รสนิยมของแต่ละคนก็คือไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นรายการนี้นะอะไรก็อย่าเม้นบูลลี่รุนแรงนะลูกอย่าบูลลี่ใครเลย บูลลี่พี่ก็อย่าเลยพี่คนใจบางค่ะ
อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร
ต่อไปนะคะ <laughs> ถึงเวลาแล้วของดีในประเทศ <laughs> น้องชื่อปีเตอร์ โอ้โห ไม่น่ารักนะเนี่ยว่าไม่ได้ อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ อุ้ยแต่คลิปสั้นมากแต่เอาจริงป้าฉันสามารถวนฟังคลิปนี้ได้หลายครั้ง อุ้ยหล่อจังเลยอ่ะ ดูหน่อยช่องทางธรรมชาติ <laughs> Contact for work ของน้องวงเล็บเป็นมัม <laughs> ค่ะสนับสนุนนะคะใครจะจ้างรีวิวน้องก็จ้างได้นะคะ หรือ จ้างก็ได้นะคะ <laughs> หาสปอนอยู่นะคะเผื่อแบบว่าคลิปนี้แบบว่าดี ร้อนเงินค่ะช่วงนี้ร้อนเงินคนต่อไปนะคะอันนี้ผู้เข้าประกวดจากเกาหลี โอ้ โห โหมันทำอย่างนั้นได้ไงวะ ทำอย่างนี้ได้กล้ามเนื้อท้องต้องแข็งแรงมากนะคะบอกเลยสั้นสั้นสั้นจริงคลิปสั้นจริงเป็นนายแบบนะคะ โอ้โหแต่ว่าเขาเน้นโชว์กล้ามเยอะจริงๆขออนุญาตนับลอนนะคะนับลอนน้องแป๊บหนึ่ง 1 2 3 4 5 6 7 8 แก มันแข็งแรง หล่อเลย คนนี้หล่อเลย ต่อคนต่อไปค่ะโอ้ โห คนนี้เน้นโชว์หน้าว่ะ เน้นโชว์ activity ด้วย biker โอ้โห biker นายแบบ ขออนุญาตเข้าสู่ช่องทางทางธรรมชาตินะคะ เอ๊ะ
えええええ
เอ๊ะ
ええ。
น่าจะเป็นคู่จิ้นค่ะ น่าจะเป็นแบบว่า เป็นแบบซีรีส์แนวคู่จิ้นเอาจริงเราเป็นคนชอบความรักหลายรูปแบบ น่ารักมากเลยอ่ะ อ่ะปะปะ เรามาดูคลิปสั้นๆขำๆกันบ้าง อันนี้น่าจะไม่มีช่องทางธรรมชาติเป็นการรวมคลิป โอ้โห ฉันไม่อยากจะนึกภาพตอนที่แบบลืมตาตื่นมาแล้วแบบเห็นแบบว่า3คนนี้แบบว่าฉีดยา โอ้โห แล้วอีกคนตบมือก็คือแบบว่า น่ารักอ่ะ ตัวเล็ก ใครรู้ ว่าอีเรื่องนี้มาจากอะไรบอกกันด้วยนะคะ อยากรู้เหมือนกัน มาแนวแฟนตาซีบ้างดีกว่า ไป โอ้ยร้องเพลง ฉันนึกว่าเขาจะแสดงแฟนตาซีตอนแรก ไม่ใช่หรอ เพื่อนข้างๆคืออะไรอ่ะ อุ๊ย ตอนแรกนึกว่าน้องจะแบบว่าแนวแบบว่าแฟนตาซีแต่งตัวอะไรอะไร อุ๊ย เป็นนักแสดงอเมริกาญี่ปุ่น GMM เหรอเนี่ย เด็ก GMM ว่ะ อุ๊ยตายแล้ว เอาจริงป่ะ เดี๋ยวนี้แต่ก่อนน่ะ เราจะรู้จักดาราพระเอกนางเอกเยอะมากในบ้านเราใช่ไหม แต่พอยุคนี้คือพระเอกนางเอกแล้วก็คนดังไอดอลเยอะมาก เยอะจนแบบจำไม่ได้เลยว่าใครเป็นใครอย่างเงี้ย หรือคืออย่างคนเนี้ยคนตาม 2.3 ล้าน เนี่ยอาจจะไม่ใช่แบบว่าอาจจะไม่ใช่ target เขาก็คือแก่ เขาอาจจะไม่ได้แบบมองฉันเป็น target แต่ว่าคลิปน้อง feed พี่นะลูก
เด็กมันยั่วเลยล้วมตัวไปหน่อย
ก็คือแก่แก่แก่ มาเรามาต่างประเทศกันอีกสักรอบ โอ้โห เคสูงมาก สูงมากหน้าคมมาก โอ้โห คนมองเยอะมากอะคือนอกจากเขาสูงแล้วเขาแบบ หล่ออะหล่อแบบหล่อเลยอะญี่ปุ่นเป็นเบสนะคะ เป็นโตเกียว สูงมาก เขาสูงเท่าไหร่อ่ะ คือเธอรู้ไหมฉันอะ สูง150คือคนเนี้ย ฉันอาจจะเท่าเอวเขา <laughs> อ่ะ ขออนุญาตเข้าไปในคอมเมนต์นะคะ คนนี้ IDK คืออะไรอ่ะ นะ คนไม่เก่งอังกฤษมาอีกละ It's make up or plastic surgery but something of bro bro หุยแก คำไอ้นี่มันใจร้ายจังเลยอ่ะ หาว่าเขาศัลยกรรมแล้วไงอ่ะศัลยกรรมแล้วหล่อแล้วไงอ่ะ หล่อแล้วสบายใจอ่ะ ผิดหรอ แต่ฉันว่าเขาก็ดูธรรมชาตินะเขาน่าจะเป็นลูกครึ่งนะ เออ ดีนะ ว่าไม่ได้ ว่าไม่ได้
ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม
How tall is he? 7 feet 7 feet คือเท่าไหร่อ่ะ 200อ่ะ สูง 213 เออ โอเค สรุปฉันอยู่ตรงเอวเขาแหละ อาจจะเตี้ยกว่าเอวเขาด้วย อาจจะอยู่หว่างขาได้พอดี
ใครสั่งใครสอนให้เป็นอย่างเนี้ย
คนสุดท้ายนะคะ บ้านใกล้เรือนเคียงนะคะ เวียดนาม อุ้ยเขาสักผีเสื้อตรงคอด้วยอะแก ของแท้ ของแท้เลยโอ้อันนี้เหมือนแบบว่า โปรโมทสกินแคร์ไปในตัว อุ้ยแล้วเขาใช้ของดีด้วยนะ อุ้ย why so attractive man จริง หล่อจริง How you so handsome จริงหล่อมากแม่โอ้คอมเมนต์แต่ละอันก็คือชมเหลือๆค่ะ คอมเมนต์แต่ละอันก็คือชมเหลือๆไม่ไหว ไหนขอดูช่องทางทางธรรมชาตินะคะ คุณท่านเขาเป็นคนเวียดนามนะคะ อุ้ยน่ารัก โอเคค่ะ วันนี้เอาเท่านี้ก่อนดีกว่า ใครนะคะ เจอหนุ่มหล่อใจฟู สามารถส่งแท็กมาได้ พร้อมเลย พร้อมมากนะคะ เพราะว่าการดูสิ่งนี้ก็ <laughs> ดีค่ะคลายเครียด วันนี้ก็ขออนุญาตจบรายการเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เดี๋ยวถ้าคลิปนี้แบบว่า โอเค ไม่โอเคยังไง เปลี่ยนอะไรยังไง อยากให้เพิ่มเติมอะไร เดี๋ยวรอบหน้าจะพยายามพัฒนาให้ดีขึ้น แล้วก็ปรับปรุงคอนเทนต์ หรือถ้ามันบงก็เดี๋ยวลบคลิปค่ะ บ๊ายบาย